ประวัติคติธรรมและปฏิปทา ของหลวงปู่ทาจารุธัมโม พระอริยเจ้าผู้มีธรรมงามพร้อมเสนอ ตอนที่ 4 เรื่องถ้ำซับมืดแดนธรรมอันล้ำค่า ปีพุทธศักราช 2500 หลวงปู่ศรีลาอิสโรซึ่งเป็นศิษย์รูปหนึ่งของท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ได้ท่องเที่ยวธุดงคกรรมฐานไปทางอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ได้พบป่าเขาและถ้ำ เหมาะเป็นที่เจริญสมณธรรม สำหรับอริยมุนีผู้มุ่งตรงสู่แดนแห่งความหลุดพ้น ถ้ำแห่งนั้นวิเวกสงัดสัตว์ไพรก็มีอยู่มากหลาย น้ำอุดมสมบูรณ์ ไม่ลำบากในการดำรงชีพแบบสมณะ ท่านจึงนำเรื่องค้นพบถ้ำ อันเป็นสถานที่สัปปายะมากราบเรียนท่านพระครูญาณโสภิตหรือหลวงปู่มีญาณมุนี หลวงปู่มี ท่านเป็นนักท่องเที่ยววิเวกธุดงค์ ตามป่าตามเขาอยู่แล้ว เมื่อท่านทราบดังนั้น จึงได้นำพระลูกศิษย์ปฏิบัติธรรม5 รูป หนึ่งในนั้นมีหลวงปู่เครื่องธรรมจาโรด้วยรูปหนึ่ง ในประวัติหลวงปู่เครื่องธรรมจาโรได้เล่าไว้ว่าการเดินธุดงค์เข้าไปในป่าลึกทางซับม่วง ในเขตอำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ลักษณะเป็นป่าดิบชื้นตามเชิงเขา และชุกชุมด้วยไข้ป่าหรือไข้มาลาเรีย พระทั้งหมดได้เข้าพักเพื่อบำเพ็ญภาวนาอยู่ถ้ำ ที่สวยงามชื่อว่าถ้ำมืดไม่เพียงแต่ถ้ำเท่านั้นที่มืดป่าเขามืดทึบไปหมด ที่ชื่อว่าถ้ำมืดเพราะว่าแสงแดดส่องเข้าไปไม่ถึง อากาศหายใจไม่ค่อยจะพอ ภายในถ้ำ มีความเย็นเยือก มีเถาวัลย์เครือไม้ระยงระยาง ซึ่งต่อมาได้เรียกถ้ำนี้ว่าถ้ำซับมืด หลวงปู่มีญาณมุนี นำคณะธุดงค์เข้าบำเพ็ญอยู่ภายในถ้ำมืดนานถึง6 วัน 6 คืน อธิษฐานภาวนาสู้ตาย หมายทำขั้นสูงหวังปิดชีพกิเลสอวิชชา ที่ก่อกวนมานานด้วยดาบอันคมกริบคือพระธรรม ปรากฏการณ์ในวันแรกมีสหธรรมิกท่านรูปหนึ่ง ชื่อว่าพระมหาบุญท่านบำเพ็ญธรรมอยู่ได้เพียงวันเดียว ก็มีอาการอาพาธด้วยไข้มาลาเรียอย่างหนัก จึงนำท่านออกจากถ้ำซับมืด ถอนการอธิษฐานธุดงค์กลับไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลจังหวัดนครราชสีมา และอยู่ได้เพียงวันเดียวก็ถึงแก่มรณภาพ หลวงปู่เครื่องก็จับไข้ มีอาการหนักหัวแน่นหน้าอก หายใจไม่เต็มปอด หลวงปู่ได้นั่งสมาธิ ใช้สติสัมปชัญญะตรวจสอบอาการไข้ รวบรวมพลังจิตให้เกิดความเข้มแข็งเพื่อเอาชนะแต่อาการไข้ก็ไม่ทุเลาลง สติรับรู้ได้ว่าอาการไข้กลับหนักยิ่งขึ้น จึงรำพึงในใจว่าถ้าขืนปล่อยให้ไข้กำเริบต่อไปอีกคงตายเป็นแน่ หลวงปู่เครื่องจึงได้ตัดสินใจปีนหน้าผาเกาะต้นไม้เกี่ยวเถาวัลย์หรือเครือกระไดลิงขึ้นไปเพื่อขอยาแก้ไข้มาลาเรียจากพวกฝรั่ง ที่กำลังระเบิดหินอยู่บนหลังเขาเพื่อก่อสร้างถนนมิตรภาพ ได้พบล่ามคนไทยบอกเขาว่าเป็นไข้มาลาเรีย แจ้งความประสงค์ล่ามจึงพาไปพบฝรั่งได้ยามา6 เม็ดแต่เขาสั่งให้กินเพียงเม็ดเดียวก็พอ จึงได้กินยาตามที่เขาสั่งอาการไข้จึงหายไป ภายในใจก็คิดว่าได้รอดพ้นจากความตายแล้ว การออกธุดงค์ในครั้งนั้นพระทั้ง5รูปต่างก็ได้รับเชื้อมาลาเรียกันครบทุกรูป แม้แต่ท่านหลวงปู่มีเอง ท่านก็ป่วยเป็นไข้ป่ามีอาการปางตายเช่นเดียวกัน แต่ธรรมะท่านแกร่งกล้าประกอบกับหมอมารักษาได้ทันเวลาอาการท่านดีขึ้น แต่ยังไม่หายขาดสักที หลวงปู่มีท่านจึงได้ถอนธุดงค์ในคราวนั้นเสียก่อน เพราะขืนดึงดันไปสู้กับภัยธรรมชาติก็ไม่มีความหมาย มีแต่จะตายไปเปล่าๆยึดหลักมัชฌิมาปฏิปทาหลักเหตุผลปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมเป็นการชอบกว่าดังนั้น ท่านจึงกลับมายังวัดป่าสูงเนิน เมื่อท่าน มาเห็นศพพระมหาบุญผู้เป็นลูกศิษย์ ซึ่งมรณภาพด้วยพิษไข้มาลาเรียจากโรงพยาบาลนครราชสีมา กลับมาถึงวัด จึงเกิดความโทมนัสเป็นอย่างมาก จนถึงกับหน้ามืดเป็นลมต้องช่วยกันนวดเฟ้นเกิดความชุลมุนกันพักใหญ่ ท่านรู้สึกสลดใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ลูกศิษย์อายุยังน้อยเป็นมหาปรริญญายังสามารถทำประโยชน์ให้กับพระศาสนาได้ แต่มาด่วนตายเสียก่อน แต่ถึงจะต้องตายก็ตายอย่างห้าวหาญใจเด็ดเดี่ยว ไม่ได้นอนตายอย่างพระขี้ขลาด ตายอย่างนักสู้สู้สุดตัว ไม่ถนอมออมแรงและอ่อนข้อต่อกิเลสตัวมีพิษร้าย ตัวพาเกิดพาตายมาหลายภพหลายชาติตายอย่างสมศักดิ์ศรีนักรบธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และท่านพอใจที่จะตายอย่างนี้ถึงตาย ก็ได้ปฏิบัติตามเยี่ยงอย่างที่หลวงปู่มั่นกล่าวสอนว่า ธรรม มันอยู่เลยความตาย ใครที่ยังกลัวตายอยู่ก็จะไม่พบพระสัทธรรม ผลของการออกปฏิบัติธรรม ด้วยการออกธุดงค์ที่ถ้ำซับมืดในครั้งนั้นมีพระถึงแก่การมรณภาพเพราะไข้มาลาเรียเพิ่มอีก รวมกับพระมหาบุญเป็น3 องค์ ทำให้เกิดความวุ่นวายทางใจอีกครั้งหนึ่ง ขอย้อนกล่าวถึงหลวงปู่ทาจารุธัมโม ซึ่งในขณะที่ท่านอยู่จำพรรษา กับหลวงปู่มีญาณมุนี ที่วัดป่าสูงเนินเป็นเวลาหลายปี ฤดูการออกพรรษาท่านก็เที่ยวไปวิเวกตามที่ต่างๆส่วนมากจะเป็นทางภาคเหนือและภาคอีสาน ท่านชอบเข้าไปอยู่ในป่าเปลี่ยวๆลึกๆเป็นที่ถูกนิสัยของท่านเป็นอย่างมาก ท่านเองก็เป็นไข้มาลาเรียเกือบตายมาหลายครั้ง ในที่บางแห่งไม่เจอผู้คนยิ่งเป็นการดีสนุกต่อการบำเพ็ญสมาธิภาวนาไม่เนิ่นช้าเสียเวลาทางแห่งมรรคผลพระนิพพาน ท่านเล่าว่าในชีวิตการบวชของท่าน ท่านเคยกลับเอาเท้าไปเหยียบแผ่นดินบ้านเกิดเพียง2 ครั้งคือ 1. ไปเผาศพยายของท่าน 2. ไปเผาศพพี่ชาย หลังจากนั้น ท่านไม่เคยย่างเท้าหันหลังกลับไปบ้านอีกเลยไม่เคยติดต่อกับญาติพี่น้องใดๆทั้งสิ้น ท่านเห็นว่า ญาติธรรมสายโลหิตในทางธรรมสำคัญที่สุด ส่วนเรื่องญาติพี่น้องใครๆก็มีกันทั้งโลกแต่ญาติที่สนิทกันอย่างลงอกลงใจ ไม่มีกิเลสภัยมาแผ่วพานให้รำคาญจิตใจนั้นก็คือญาติธรรม ส่วนญาติพี่น้องในทางโลกบางทีก็แย่งทรัพย์สมบัติฆ่ากันตายก็มี แต่ญาติธรรมนี้สนิทใจเป็นที่สุด